ครับวันนี้ก็อยู่กับอะไรครับ ช่อง
แปดครับ
ช่องแปดนะครับวันนี้ทำอะไรดีครับช่างฟิล์ม
ทดสอบ
ทดสอบอะไร
สตาร์ทติดเครื่อง ขับดูครับ
นี่คืออะไรครับนี่อ่ะลองขี่ไปแล้วกัน
<laughs>
ครับผมก็ได้จะไปลองขี่กันนะครับวันนี้คาบูก็ยังเป็นคาบูเดิมอยู่นะครับก็เพิ่งได้ล้างไปนะครับเป็นคาบูเดิมอยู่นะแล้วก็จูนอะไร ลองจูนลองอะไรก็ขี่ได้นะครับผมได้ลองไปขี่แล้วรอบหนึ่งนะครับแต่วันนี้ก็จะลองไปขี่ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวต่อไปอาจจะทำคันเร่งใส่นะครับเดี๋ยวคิดไว้ในหัวแล้วนะว่าจะทำยังไงคันเร่งนะแล้วก็จะแปลงอาจจะแปลงเอ่อ อาจจะแปลงเอาคาบูเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับมาลองใส่ดูนะครับ ก็ได้ศึกษาอะไรหลายๆอย่างนะครับว่าจะแปลงยังไงจะทำยังไงนะครับครับอันนี้เป็นคาบูร้อยยี่สิบห้าเก่านะครับนี่เอามาเป็นแบบเฉยๆนะ นี่นะครับอันนี้เป็นรูคอลีดนะจะน่าจะอยู่ติดกับเครื่องอย่างนี้ใช่ไหม และนี่ก็เป็นคาบูร้อยยี่สิบห้านะครับถ้าจะทำก็ต้องหาแป้นอีกอันหนึ่งนะมาติดข้างบนนี้นะครับ นี่เพื่อที่จะใส่คาบูเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับเย็ดเค ถ้า ถ้าจะใส่คาบูพวกเอ็นโปคาบูอะไรวะเคเลียมอะไรพวกนี้ก็จะ ไม่ต้องแปลงอะไรมากครับเอาแค่นี้ก็ซื้อยางรัดคาบูมาแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับคาบูเอ็นโปเคเลียมอะไรพวกนี้นะครับแต่จะใส่แต่ผมจะใส่เป็นคาบูเวฟ ร้อยยี่สิบห้านะครับผม ไปไปเสนอช่างต้นก็บอกว่าก็ได้นะครับ <laughs> ได้ได้ได้นะฮะนะครับการจูนอะไรก็เดี๋ยวดูอีกทีนะ การจูนอากาศอะไรพวกนี้นะครับ อืมเดี๋ยวค่อยแปลงให้ดูก็แล้วกันนะฮะคลิปนี้ก็เอาไปขี่คาบูเดิมก่อนก็แล้วกันเนาะ ครับพร้อมหรือยังครับช่างฟิล์ม
พร้อมแล้วครับ
ก็คือจะให้ช่างฟิล์มขึ้นไปด้วยนะฮะกล้าไหมเนี่ย
ลองดูครับ
นี่
<laughs>
โดดได้โดดนะครับช่างฟิล์ม <laughs> อ่ะจะนั่งตรงไหนดีช่างฟิล์ม
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เหรอครับเดี๋ยวให้ช่างฟิล์มรอเร่งนะเพราะว่าคันเร่งยังไม่ได้ทำนะ ก็คิดไว้เลยแหละว่าจะทำยังไงที่เหยียบคันเร่งยังไงนะฮะอ่าเดี๋ยวนี้ก็ไปขี่กันนะอย่าโบกทำไมครับเนี่ย คงไม่จะเสียเท่าไหร่ช่างฟิล์ม ฮะ เติมน้ำมันแป๊บนึง อืมโอเค
เต็มถัง
ไม่ไม่ <laughs> ไม่เต็มครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ พร้อมกระโดด
อ่าครับสตาร์ทเครื่องเลยดีกว่า อะไรนะ
พร้อมกระโดดครับ
พร้อมกระโดด <laughs> โอ้โห
<laughs>
อ่ะขึ้นเลยมา กลัวไหมช่างฟิล์มมาเดี๋ยวผม
โอ้
เห็นไหมเนี่ย เอามันเห็น ปล่อยแล้วนะครับปล่อยมือแล้ว เป็นไงครับ
ได้อยู่ครับ
มันเห็นอะไรไหมครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ภาพมันมันไกลคนหรอวะ
ดังไป
ถอยไปอีกได้ไหมครับกล้องถอยไปอีกได้ไหม ให้มันเห็น เฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรก โอ้ เย็ดเย็ดเลี้ยวเลี้ยว
ไม่มีเบรกครับ
ไม่ใช่ครับก็คือผ่อน
<laughs>
ผ่อนมากเกินไปก็ไม่ได้นะฮะรอบผ่อนนี่ก็คือไม่ต้องผ่อนเยอะนะฮะ กะเอาก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไปตั้งใหม่เอาไหม
เออลอง ไปแล้วไปแล้ว
แน่
ดับ
ว่าเขียนดีกว่ามั้ง เนาะ
เขียนไปก่อนเขียนไปก่อน
เร็วๆ ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวเขาด่า นะครับจังหวะนี้ เจ็บแค่ สบายไหมครับน้องฟิล์ม
สบายครับ
ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม
<laughs> ครับ
เฮ้ย ผม <laughs> ทำไมผมเหนื่อยนะครับ ถ้าทำกระบะใส่นิดน่าจะโอเคนะครับ โอ้ย เป็นไงมันไหมครับช่างฟิล์ม
มันครับ
ครับผมเดี๋ยว
รู้สึกว่าเร็วกว่าเดิมครับ
เดี๋ยวคันเร่งคันเร่งเสร็จน่าจะโอเคนะครับ พวงมาลัยน็อตพวงมาลัยไปแล้วเนี่ย แต่รอบก็อาจจะมาช้านิดนึงนะครับรอบ ต้องรอนิดนึงนะครับแต่ก็แรง <laughs> ตรวจสอบด้วยครับว่าน็อตหลุดหรือไม่นะครับ เพราะว่าแรงสั่นสะเทือนนะครับ บางตัวอาจขันไม่แน่น อาจจะไหลออกเองได้นะ น็อตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คน็อตแป๊บหนึ่งครับ พวกนี้ไม่ได้ขันแน่นนะครับก็จะไหลออกเองครับ ต้องระวังกันด้วย โอเค แล้วไงฮะ ลองขี่ไหม ลองขี่เนาะ
ต้องลองครับ
ต้องลอง ครับเดี๋ยวผมจะไปขี่ให้ดูก็แล้วกันครับตอนนี้จอดข้างกลางทางแล้วไปพร้อมยังครับช่างฟิล์ม
พร้อมแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวออกตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
โอ้โหจุดแรงเลยนะครับ อุ้ยสุดจัดจริงๆนะครับผม เจ้าฟิล์มจะลองไหม กล้าไหม
ลองครับ
ฮะ
ลองครับ
อ่า นะครับผมถือว่าโอเคนะครับใครว่าไม่แรง ได้มาทดสอบแล้วถือว่าโอเคเลยเยี่ยม ครับเดี๋ยวจะให้ช่างฟิล์มลองนะครับ ไปแค่นี้ก็ได้มั้งเอาขึ้นเลยครับ นะครับ อ้าว <laughs> อย่าผ่อนสิ <laughs> ยังกะจังหวะไม่ถูกไง
มันเร่งเกินไปครับ
มามาเดี๋ยวผมไปด้วย <laughs> มาตอนนี้ผมคุมคันเร่งให้ได้ฮะ ว้าว ไปเลยไปเลย เฮ้ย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 ระวังด้วย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ยัดเก้ไปเลยครับไปเลย แม่มาถ่ายเยอะไม่ได้เลย เฮ้ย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  ผ่อนผ่อนผ่อน โอ้ย <laughs> ช่างพีครับทิ้งของไว้ข้างหลัง
อ้าว
<laughs> กลับกลับเป็นไงครับช่างฟิล์มมันไหม
มันครับ
แม่ถ้ามีเบรกแล้วก็ทำคันเร่งดีๆเนี่ยน่าจะน่าจะโอเคนะครับ ถอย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  ตอนนี้ผมนั่งคุมคันเร่งให้อยู่ ใจเย็นใจเย็น ช่างฟิล์มครับกลัวไหม กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่ไม่ไม่กลัวชาวบ้านแจ้งตำรวจไหม <laughs> รำคาญไง
กลัวครับ
อ่าเดี๋ยวจะไปอีกทีนึง อ่ะน่าจะโอเคนี่ ตอนนี้ผมก็อยู่แบบนี้นะครับ เป็นไงครับท่านฟิล์มมันไหม
มันครับ
มันนะครับ ครับเดี๋ยวรอทำคันเร่งแล้วก็อะไรวะ เดี๋ยวรอรอทำคันเร่งแล้วก็เบรกนะครับ น่าจะโอเคนะฮะ
เอาละครับ
ครับก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ใช่ไหมใช่ไหมครับมาใกล้เกินไป
ครับ
<laughs> นะครับผม คลิปนี้ก็มาขี่ให้ดูกันแล้วกันนะครับ คลิปหน้าก็อาจจะเป็นการแปลงคันเร่งใส่นะครับแล้วก็ อะไรต่างๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน วันนี้มาขี่ให้ดูนะครับก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาละครับเราจะกลับบ้านแล้วนะครับใช่ ใช่ไหมครับโก โกก็มาดูเรานะครับ อ่าเดี๋ยวกลับบ้าน ไปไปไป แน่ช่างล้อก็มา จับดีๆครับช่างฟิล์ม <laughs> เย็ด
ล้อดูล้อ
ฮะ
ล้อดูอ่ะ
จากร้อยจากโลแล้ว อ่านะครับรอบมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ แน่ผ่อนไม่ได้เลย ชิบหาย เดี๋ยวจะไปจูนใหม่ก็แล้วกันนะครับ ไปขี่เล่นนี่น่าจะโอเค มาดูการเลี้ยวครับการเลี้ยว อุ้ยอุ้ย เฮ้ย เอาละครับก็ถึงบ้านปลอดภัยใช่ไหมครับคุณฟิล์ม
ครับ
ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยอยู่ครับ
ดูดีฮะ
ดีที่ไม่ได้กระโดดครับ
ดูดีครับเห็นรถตำรวจมาไหมครับ <laughs> ประมาณนี้ก็แล้วกันครับคลิปนี้ครับผม
ไม่มีครับ